โปรเจกต์นี้เรียกว่า MIT Entrepreneurial Master Program โดยปกติแล้วเจ้าของกิจการนะคะที่เขาต้องการจะ upskill ตัวเองเขาจะไปเรียน เอ็ม บี เอ ต่อเนาะ การเรียน เอ็ม บี เอ เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สอง ปี full year สอง ปีเลย แต่โปรแกรมนี้ใช้เวลาน้อยกว่ามาก แต่เขาจะพิสูจน์ว่ามันได้ประโยชน์สำหรับเจ้าของกิจการมากๆนะคะ โปรเจกต์นี้จะให้ทุกคนมาเจอกันปีละหนึ่งครั้ง ปีหนึ่งเนี่ยเจอกัน สี่ วัน เป็นเวลา สาม ปี ครบ สาม ปีก็คือจบโปรแกรมเลย แต่ใน สี่ วันนี้ค่ะจะเป็นแบบว่า intensive workshop จะมีผู้ที่เป็นนักปราชญ์ระดับโลก นักธุรกิจระดับโลก ผู้นำระดับโลก ระดับโลกต่างๆค่ะ มานั่งแชร์ความเห็น แล้วก็มานั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับ หกสิบแปด คนที่เขาคัดมาเหล่านั้น และหนึ่งในโปรแกรมที่ทุกคนทำก็คือเขียน Vivid Vision Statement